กราบสวัสดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศน้ำเด้อเนาะอาทักทายกันคลิปนี้เนาะก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตราพี่น้อง และก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศหรือว่าอ่าขบวนการผลิตอ่าน้ำมันปาล์มพี่น้องเอ้ยอยู่ที่ประเทศไทยเนาะแล้วก็ อ่าสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนไปเบิ่งน้ำกันว่าเพิ่นมีขบวนการผลิตจังใดพี่น้องเอ้ยอ่าจังใดกะอ่าอยู่ที่อาณาสปปลาวส่วนหลายนี่ เชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะยังบ่เห็นแล้วก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยแล้วก็อยู่ทางฝั่งไทยบ่หรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะบางท่านก็ยังบ่ทันได้เห็นพี่น้องเอ้ยจังใดก็คลิปนี้แม่น้องมินตาก็เลยสิพาอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปติดตามรับชมคลิปนำกันพี่น้องเนาะว่าเพิ่นผลิตจังใดเพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะจึงออกมาเป็นน้ำมันให้เฮาได้รับประทานในปัจจุบันนี้ อ่าก็คืออยู่แถวหมู่บ้านของแม่น้องมินตานี่ส่วนหลายนี่ อ่าก็ อยู่ในปัจจุบันนี่ก็ ราคาสินค้าก็อยากสูงอยู่พี่น้องเอ้ยขวดน้อยๆหนึ่งก็สิบพันเนาะ อ่าปัจจุบันนี้นะ อ่าสินค้านี่ส่วนหลายก็แม่นนำมาจากต่างประเทศก็คือประเทศไทยหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยน้ำมัน อ่าหนึ่งขวดนี่ต่ำสุดราคาต่ำสุดนี่มีอยู่สิบพันกีบเนาะอ่าเหลือนั่นก็แม่นอิงตามขวดใหญ่ขึ้นไปพี่น้องเลยสิบพันสิบห้าพัน <laughs> อ่าน้อยสุดก็คือขวดสิบพันกีบจังใดเมื่อนี้กะแม่น้องมินตากับสิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะไปเบิ่งว่าเพิ่นผลิตจังใดผ่านขบวนการจังใดแน่อ่าจึงได้ออกมา อ่าเป็นน้ำมันที่สะอาดแล้วก็ให้ เฮาทุกคนได้รับประทานกันในทุกมื้อนี้เนาะจังใดก็ต้องขออนุญาตจากช่อง อ่า เสือร้องไห้พี่น้องเลยเนาะอ่าจังใดก็ขออนุญาตหลายๆเด้อเนาะที่นำเอาคลิปมา reaction และการนำเสนอ เผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนได้ติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าผิดพลาดประการใดแม่น้องมินตากะขอโทษขออภัยอยู่ในคลิปนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโอเค พี่น้องเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลา เข้าไปติดตามรับชมนำกันเลย
ทัศนศึกษาโรงงานน้ำมันปาล์มครับ อย่างที่ประจักษ์ต่อคุณผู้ดูนะครับ ตอนนี้มีปาล์มอยู่มากมายด้านหลังเรา ซึ่งน้ำมันปาล์มก็ต้องทำมาจากปาล์มแน่นอนอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้มีความรู้
แต่ว่าปาล์มจริงๆแล้วมีมากมายหลายแบบครับ ถ้าเป็นปาล์มแบบตื่นเต้นก็จะเป็นปาล์ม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 อันนี้แบบตื่นเต้น
พนักงานเริ่มปรึกษากันเองแล้ว จริงๆเราก็ควรเล่นอย่างนี้กันบ้างนะ
มีตื่นเต้นกว่านี้ไหม
มีแบบไปถึงอวกาศ
ยังไง
โอ้ยังไง
ปาล์ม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 
มีแบบสดชื่นไหม
ปาล์ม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  คิดไม่ทัน
เราจะไม่ห้ามปาล์มกันบ้างเลยเหรอ
เอามืออาชีพมาดีกว่าเชิญเลยครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับผัมครับพี่
คร บ เชิญเลยครับพี่ชื่อพี่อะไรครับพี่
ผมวรวุฒิยอดพุทธนะครับหรือว่าอาจารย์ต้น
ทำไมถึงเรียกตัวเองว่าอาจารย์ครับ
คือปกติแล้วเราให้ความรู้กับเกษตรกรด้วยซึ่ง
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเรามีเกษตรกรนะประมาณ ห้าหมื่น คนที่ผ่านการฝึกอบรมจากเรา
เรียกได้ว่าอาจารย์ต้นมีลูกศิษย์ห้าหมื่นคน
ใช่ครับ
โอ
ขอโทษนะเริ่มต้นก่อนเลยใครเคยผ่านมือจารย์ต้นมาพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์หน่อยนะแฮชแท็กจารย์ต้น
้ สอนไม่รู้เรื่องเลยครับ
<laughs>
ยอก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 
โอเคจารย์ต้นตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนปาล์มนะครับตรงนี้ก็คือบริษัทชุมพรอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนหรือว่าคนเขารู้จักกันก็คือโรงงานน้ำมันพืชลีลา
อ่าชื่อนี้ได้ยินมานานแล้วน้ำมันพืชลีลาไอ้จริงๆที่เนี่ยครับผลิตแต่น้ำมันปาล์มอย่างเดียวเลยป่ะครับ
อ่าใช่ครับก็คือที่นี่ผลิตแต่น้ำมันปาล์มอย่างเดียวนะครับแต่ว่าในส่วนของเมล็ดปาล์มหนึ่งเมล็ดเนี่ยมันได้ทั้งน้ำมันที่เราใช้สำหรับบริโภคด้วยแล้ว
ครับผม
ครับ
ก็น้ำมันเมล็ดในด้วย
อาจารย์ต้นฮะ
สวัสดีป้าลุงนะ
ครับ
ถามนิดนึงไอ้ด้านหลังเราเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าลูกปาล์มเหรอคะหรือว่าเรียกเขาว่าอะไรฮะเนี่ย
ด้านหลังของเราที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยครับอันนี้เราเรียกว่าทลายปาล์มก็คือผลปาล์มนี่แหละที่เราตัดมาจากสวนแล้วก็ต้องเอาเข้ากระบวนการผลิต
งาม
อันนี้มันเหมือนเป็นยอดหรือว่ามันเป็นผลของมันหรือว่ามันเป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นผลเลยครับ
เป็นผลเลยเนาะ
ใช่อันนี้เป็นผลเลย
อย่างนี้ใช่ไหม
และไอ้ส้มๆอะครับที่เป็นเม็ดๆอันนั้นคืออะไรฮะอาจารย์ต้น
ที่เราเห็นเนี่ยครับก็คือปาล์มเนี่ยที่เป็นสีส้มๆเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าปาล์มสุกคือปกติปาล์มบ้านเราเนี่ยมันจะมีสีดำดำนี่คือดิบซึ่งปาล์มสุกเท่านั้นจึงจะเข้าโรงหีบแล้วก็โรงสกัดเพราะว่าปาล์มดิบไม่มีน้ำมัน
เข้าใจ โอ้เราไปรับจากชาวเกษตรที่ไหนฮะ
จริงจริงๆแล้วอ่ะก็คือก่อนอื่นเลย ซี พี ไอ เราทำสวนปาล์มเนี่ยมีสวนของตัวเองนะครับ สองหมื่น ไร่
โอ
สองหมื่น ไร่โรงงานที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือตั้งอยู่ใจกลางสวนหมื่นไร่เลย
้
เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้สวนปาล์มฝั่งตรงข้ามอันนี้ก็คือของน้ำมันพืชลีลา
ใช่ครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยครับ
อ๋อ โอเค
แต่ว่านี่ไม่ได้รับชาวบ้านมาปลูกเอง
เราปลูกเองส่วนหนึ่งครับ สองหมื่น ไร่เนี่ยจริงๆทลายที่เข้ามาหีบจริงๆประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลืออีกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราก็รับจากเกษตรกรเหมือนกันเหตุผลที่เราตั้งโรงงานในสวนเนี่ยก็เพื่อความสดใหม่
อืม
อ่า
ของทลาย คือเราตัดลงมาปุ๊บเสร็จแล้วมาจุดรวบรวมรวบรวมเสร็จก็มารวบรวมที่ลานของโรงงานเพื่อที่ว่าจะเข้ากระบวนการผลิตเราจะส่งผลผลิตพวกนี้เข้ามาที่โรงงานเนี่ยไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
มันก็เลยเป็นว่าของเราเนี่ยมันสด
มันมีผลต่อตัวน้ำมันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ไอ้ปาล์มที่ดีที่มาทำน้ำมันหน้าตาต้องเป็นยังไง
อันดับแรกเลยมันก็คือต้องเริ่มตั้งแต่ต้นปาล์มต้นกล้าพันธุ์อย่าง ซี พี ไอ เราเองเนี่ยเราให้ความสำคัญกับจุดนี้มากเพราะว่าเราปรับปรุงพันธุ์เองนะเหตุผลที่เราจำเป็นต้องคัดพันธุ์เองปรับปรุงพันธุ์เองเพื่อที่ว่าจะได้ผลผลิตที่มัน
ที่ดีที่สุด
ใช่ครับที่มันมีคุณภาพเรื่องเปอร์เซ็นต์น้ำมันเรื่องผลผลิตตันต่อไร่ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าอย่าลืมว่าขนาดเรามี
อ่า อ่า
สองหมื่น ไร่เรายังมีผลผลิตเข้าโรงหีบแค่
ไม่พอ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
และอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเขาใช้เมล็ดพันธุ์หรืออะไรจากเราปะ
อ่าใช่ครับคือตอนนี้ของเราเองเรามีเกษตรกรที่ปลูกในส่วนของพันธุ์พวกนี้ก็กระจายทั่วทั่วประเทศนะครับไม่เฉพาะจังหวัดชุมพรนอกจากว่าเราเป็นการคัดเมล็ดพันธุ์คัดต้นกล้าพันธุ์ที่ดีไปปลูกแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของเราเรียกว่าการจัดการสวนนะเพราะว่ามันต้องมีผลกับในเรื่องของผลผลิตแล้วก็คุณภาพของทลายที่เข้ามาส่งซึ่งการจัดการเนี่ยด้วยปัจจุบันเนี่ยครับเราเรียกว่าเราการทำสวนภายใต้มาตรฐาน อาร์ เอส พี โอ เราได้รับการรับรองมาตรฐาน อาร์ เอส พี โอ เนี่ยขั้นสูงสุดเลยนะ
อาร์ เอส พี โอ นี่เป็นมาตรฐานแบบ global เลยป่ะครับระดับโลก
ใช่ครับทั่วโลกเลยคืออาร์
อ๋อ
เอส พี โอ เนี่ยก็คือมันเป็นการทำสวนแบบยั่งยืนนะครับคำว่ายั่งยืนก็คือหนึ่งต้องอยู่กับชุมชนนะครับสองนะครับก็คืออ่าเรื่องความเป็นธรรมทั้งกับคนงานทั้งกับคู่ค้าแล้วก็สามก็คือเรื่องของการใช้สารเคมีที่มันน้อยที่สุดแล้วก็จำเป็นที่สุดอย่าง ซี พี ไอ ผมยกตัวอย่างเนี่ยอย่างสวนของเรา สองหมื่น ไร่เนี่ยนะครับการกำจัดหนูของเราเนี่ยเราใช้นกแสกนะเราไม่ได้ใช้สารเคมีเพื่อไปกำจัดหนูฉะนั้นน่ะใน สองหมื่น ไร่ของเราเนี่ยเราจะมีนกแสกอยู่ทุกๆห้าสิบไร่ประจำการอยู่เลย
เขาเป็นพนักงานเหรอฮะนกแสก
เป็นส่วนหนึ่งของเรานะ <laughs> เป็น
หมายความว่าที่นี่ไม่ใช้สารเคมีเลยเหรอครับ
ใช่ในการกำจัดหนูเราใช้นกแสกเลยนะครับกินหนูอย่างเดียวจัดการทำงานให้เราฉะนั้นสังเกตดูว่าผลผลิตของเราที่ออกมาเนี่ยรอยหนูกัดแทะจะน้อยมากแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือไม่ใช้ยาแล้วก็สองก็คือที่เราเห็นเป็นสีชมพูกระจายอยู่ตามสวนเนี่ยอันนี้ก็คือมันเป็นอาหารของตัวห้ำตัวเบียนนะครับซึ่งตัวห้ำตัวเบียนเนี่ยมันจะไปกินหนอนที่กินต้นปาล์ม
โอ้ แล้วตัวห้ำตัวเบียมนี่คืออะไรครับพี่
เป็นแมลงชนิดหนึ่งครับที่มันกำจัดหนอนโดยโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
ธรรมชาติเนาะหน้าตาเหมือนอะไรพี่หน้าตาเหมือนอะไร
ใช่ หน้าตาเหมือนตัวต่อ
เฮ้ยเจ๋งว่ะมีหน้าถึงได้มาตรฐานแบบระดับสูงสุดเนาะ
เอ
ใช่ครับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
อ
จารย์ต้นฮะถามนิดนึงว่ากว่าจะได้ไอ้ผลปาล์มแบบนี้ต้นปาล์มเนี่ยต้องใช้เวลาปลูกนานแค่ไหนกว่าจะออกมาเป็นผลหนึ่ง
ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เนี่ยครับเป็นต้นกล้าเนี่ยอย่างน้อยก็ปีหนึ่งแล้วนะครับเสร็จแล้วลงไปปลูกในดินเนี่ยครับดูแลบำรุงรักษาอีกสามสิบเดือน
สามสิบเดือนเกือบสามปี
ใช่ครับเราจึงจะสามารถได้ทลายที่มันมีคุณภาพแต่สามสิบเดือนแรกเนี่ยขนาดทลายไม่ไม่เท่านี้นะครับ
เล็กๆอยู่
จะเล็กกว่านี้นะครับก็คือขนาดทลายเนี่ยจะเพิ่มขนาดขึ้นตามอายุ
อ่า
อย่างที่เราเห็นตอนนี้นี่ประมาณกี่ปีครับ
โดยเฉลี่ยถ้าเป็นกองเนี้ยนะครับโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ปี
โอ้โห
แล้วเขาอยู่ได้กี่ปีอ่ะหลังจากที่ปลูกเขาเสร็จ สามสี่ ปีเนี่ย
ปกติแล้วจะอยู่ได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีอายุการเก็บเกี่ยว
ว้าว
อ่ะตอนนี้เราเข้าใจเรื่องปลูกจากอาจารย์ต้นแล้วต่อไปน่าจะเป็นเรื่องของการผลิตที่อยู่ข้างหลังเราอ่า
ไปดูไหม
ไปดูและตอนนี้เราอยู่กับพี่หนูใช่ไหมครับ
หมูครับ
หมู
หนูโดนกินหมดแล้วเหลือแต่พี่หมู
เหลือแต่หมูละ
พี่หมูทำอะไรที่เนี่ยพี่
พอหมู ครับผมพี่เป็นผอโรงงานที่นี่ครับโรงงานเราเนี่ยเราทำปาล์มมาธุรกิจปาล์มมา สี่สิบสี่ ปีจะ สี่สิบห้า ปีแล้ว
อุ้ย
ก่อนเราเกิด
เรามี <laughs> ครับ
ใช่เพราะน้ำพืชน้ำมันพืชลีลาเนี่ยชื่อเราดีมานานละ
ใช่ครับแล้วก็เราเป็นโรงงานแรกๆเลยที่ครบวงจรเนี่ยที่น้องเห็นเนี่ยสวนปาล์ม สองหมื่น ไร่นะครับ
พี่หมูครับด้านขวานี่กำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ครับ
ครับผม อันนี้คือจากที่เราอาจารย์ต้นแนะนำมาเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าจุดรับปาล์มเขาเรียกว่าลานปาล์มเราจะทำหน้าที่ในการรับปาล์มจากสวนเนี่ยใหม่ๆสดๆจากสวนเนี่ยเข้ามาปั๊บเราก็ดัมนะครับแล้วก็ป้อนปาล์มเข้าไปทำการผลิต
ครับ อ๋อ นี่ดันลงมาเลยอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ครับผม
และเครื่องด้านล่างคืออะไรครับพี่หมูฮะ
เครื่องด้านล่างเนี่ยเป็นระบบเขาเรียกว่า conveyor เป็นสายพานลำเลียงซึ่งมันจะลำเลียงเอาผลปาล์มเนี่ยครับไปทำการนึ่งอ่าเข้าไป
ดันขึ้นไปอ๋อ
process ต่อ
ไอ้กลิ่นที่เราได้กลิ่นอยู่เนี่ยนะฮะ
ใช่เลย
เหมือนกับผลไม้สุกๆแบบหอมๆหวานๆเนี่ยนะ
อ่าเดี๋ยวพี่มีตัวอย่างให้
หน้าตามันเหมือน องุ่นเหมือนละกำ
อ่าใช่ครับขยายความนิดนึงน้ำมันจากปาล์มเนี่ยมาจากสองส่วนด้วยกันส่วนเปลือกนอกเนี่ยก็เรียกว่าน้ำมันจากเปลือกนอกที่เราเอาไปใช้ทำเป็นน้ำมันใสที่กิน
ครับ
ครับครับ
บริโภคประกอบอาหารทั่วไปนะครับส่วนข้างในก็คือน้ำมันเมล็ดในปาล์มมันเทียบเท่ากับน้ำมันมะพร้าวโดยทั่วไปแล้วบ้านเราไม่ไม่นิยมกินแต่มันมีค่าที่ไปอุตสาหกรรมต่อเนื่องอุตสาหกรรมโอเลโอเคมีคอลทำอะไรบ้างเครื่องสำอางช็อกโกแลต
ครับพี่ครับผม อืม อืม โอเค
สบู่เกรดพรีเมียมที่ขึ้นโรงแรมก็ใช้ตัวนี้ล่าสุดไบโอดีเซลก็เอาตัวนี้ไปทำได้
อ๋อแสดงว่าไบโอดีเซลไม่ใช่เปลือกนอกต้องเป็นตัวข้างใน
ใช้ได้ทุกส่วน
ผมมีคำถามครับระหว่างเม็ดกับแกนอะไรมีราคาแพงกว่ากันครับ
คือจริงๆถามว่าถ้าราคาแพงกว่าคือเม็ดในเพราะมันได้น้อยเนาะถ้าพี่พูดปาล์มหนึ่งทลายเนี่ยนะครับมันจะได้คิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
มันจะได้น้ำมันส่วนนอกเนี่ยประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีข้างในแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่น้อยในเวลาขายก็จะราคาแพงแต่ว่าในแง่ของ
โอ้ อืม
volume ของของปาล์มเนี่ยมันจะได้เปลือกนอกเยอะพี่ขยายความนิดนึงปาล์มเนี่ยนะเป็นพืชเศรษฐกิจไม่ใช่เฉพาะระดับประเทศนะน้องระดับโลกเพราะว่าคนในโลกเนี่ยเราจะใช้ปาล์มมากกว่าน้ำมันชนิดอื่น
ข้างนอกเยอะกว่าครับผม อืม อืม
ปีหนึ่งนะครับที่เราส่งออกปาล์มเนี่ยไทยเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งออกน้ำมันปาล์มไปด้วยปีหนึ่งอ่ะประชากรของโลกเนี่ยใช้น้ำมันปาล์มเจ็ดสิบสามล้านตันที่น้องเห็นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเอาไปแค่แค่เป็นน้ำมันขวดและผัดทอดนะมันสามารถแปรรูปไปทางด้านอาหารได้หลายชนิดมากบะหมี่สำเร็จรูปก็ใช้น้ำมันปาล์มประเภทหนึ่งเป็นน้ำมันข้นนะครับแล้วก็ไอ้พวกซอสที่ทำบะหมี่สำเร็จรูปเขาใช้น้ำมันใสเป็นส่วนประกอบของซอส
ครับ ความพิเศษของน้ำมันปาล์มมันคืออะไรพี่เขาถึงเลือกใช้เยอะมาก
ความพิเศษของน้ำมันปาล์มก็คือเขาเนี่ยมีคุณสมบัติเด่นในเรื่องการอดทนทนความร้อนตัวอาหารหรือตัวผลิตภัณฑ์ที่จะเอาความร้อนไปใช้เนี่ย
อืม
เหมาะที่จะเอาน้ำมันปาล์มไปทำคือถ้าพี่สรุปเนี่ยนะตั้งแต่ตื่นนอนมายันข้าวนอนนะน้องใช้น้ำมันปาล์มหมดเลย
โดยที่เราอาจจะรู้ตัวและไม่รู้ตัว
ใช่
อ่า
พูดถึงตรงนี้ดีกว่าเห็นกำลังเขาเรียกว่าหนีบใช่ไหมพี่
ข้างในเดี๋ยวเขาหนีบหรือหีบนั่นแหละ
เดี๋ยวหนีบ
ปาล์มมันมีหน้าที่แบบมันไม่มีผลผลิตต้องหยุดโรงงานอะไรอย่างนี้ไหมพี่
ไม่มีครับแต่อาจจะมีแบบช่วงที่แล้งอาจจะน้อยลงบ้างแต่เดินเครื่องกันทั้งปียิ่งหลังๆเนี่ยเราเอาไปทำพลังงานทดแทนไบโอดีเซลด้วยยิ่งแบบต้องการเยอะ
ที่เห็นควันขาวๆนี่คือไอน้ำใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับไอ้น้ำ
จากการนึ่งเขา
ใช่แล้ว
อ๋อ
ที่มาของไอ้น้ำนะโรงงานนี้ปาล์มเข้ามาหนึ่งทลายไม่ได้ทิ้งเลยเราจะเอาใยที่หีบนี่แหละไปทำไอ้น้ำแล้วก็ปั่นไฟใช้เอง
อ๋อ
เนี่ยที่น้องที่น้องเห็นเนี่ยนะครับ
ถามหน่อยฮะพี่ขั้นตอนไอ้หม้อนึ่งอย่างเงี้ยครับใช้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ฮะในการนึ่งปาล์ม
การนึ่งปาล์มที่ที่สุกก็คืออุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับแรงดันประมาณสามบาร์
ครับ สามบาร์นี่มันคืออะไรครับพี่
สามเท่าของบรรยากาศ
บรรยากาศปกติ
อ่า
ปกติเนี่ยเรายืนอยู่เนี่ยหนึ่งหนึ่งบรรยากาศอันนี้สามเท่า
ครับผม อ่า แล้วนึ่งนานไหมครับพี่
ประมาณเก้าสิบนาทีครับคือปาล์มที่เราลำเลียงมาแล้วชั่งน้ำหนักหม้อนึ่งหนึ่งประมาณสามสิบตันนะครับเรามีหม้อนึ่งสามใบ
แล้วพี่นึ่งพร้อมกันสามอันเลยเหรอ
ก็ใช่ครับเราก็จะสลับนึ่งแล้วก็ไอ้ที่สุกแล้วเราก็เทแล้วก็ป้อนปาล์มเข้าหม้อนึ่งก่อนที่ดูปาล์มอันนี้พี่เป็นปาล์มที่เรานึ่งแล้วนะที่น้องเห็นเป็นทลายนะครับพอนึ่งแล้วสีก็จะเปลี่ยนทีนี้การนึ่งเนี่ยนะครับเป้าหมายในการนึ่งเนี่ยหนึ่งนี่เลยฆ่าเชื้อเพราะว่าเรามาจากธรรมชาติอาจจะมีเชื้ออะไรพวกนี้มาเราฆ่าเสร็จแล้วแล้วก็ทำให้ตัวตัวนี้มันหลุดจากทลายที่น้องเห็น
อ๋อครับ
มันหลุดหลุดออกมาแล้วเห็นไหมครับที่พี่จับเนี่ยน้ำมันเริ่มออกแล้วเราไปนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ตัวเซลล์น้ำมันน้ำมันนี่แตกตัวได้ดี
ออกมาแล้วออกมาแล้วออก มาแล้ว
โอ้นั่นไงเปิดแล้ว
นี่ไงเปิดแล้วถึงเวลา
ตอนนี้คือนึ่งเสร็จแล้วเก้าสิบนาทีก็จะเทปาล์มมาแล้วครับ
ว้าวโอ้ใหญ่มาเริ่มเลย
ครับสามสิบตันสามสิบตัน
นั่นกำลังเทเลยนะ
ใช่ครับระบบควบคุมเนี่ยเราจะมีพนักงาน control อยู่ในห้อง control แค่คนเดียวตั้งแต่การป้อนการอะไรเนี่ยใช้คนหนึ่งคนตัวหม้อนึ่งเนี่ยเขาจะถูกดีไซน์ไว้มีฝาบนกับฝาล่างตอนที่เราป้อนปาล์มนี่ฝาล่างปิดฝาบนเปิดเพื่อรับปาล์มดิบเข้ามาหลังจากรับเสร็จแล้วเราก็จะนอนอย่างเงี้ยแหละครับแล้วก็ปล่อย
ครับผม
steam ที่พี่บอกไปอ่ะสามบาร์ร้อยสิบองศาเก้าสิบนาทีเสร็จแล้วเราก็เอาแรงดันออกแล้วก็ตอนที่เราเทปาล์มออกเนี่ยเราก็จะเปิดฝาล่างแล้วก็เทปาล์มออกมา
แสดงว่าไอ้ฝาที่เปิดอยู่อันนี้คือฝาล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่านี่คือฝาล่าง
ผมถามไปดิตอนนี้มันเริ่มมีน้ำมันมีอะไรอย่างนี้มันกลัวการเผาไหม้หรือว่ามันจะไฟแบบมันจะเกิดอะไรไหมฮะไหม้ไหมฮะ
ไม่ไม่ครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นไอไอน้ำที่เราใช้มันเป็นไอเปียกนะร้อยห้าสิบองศาก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้เกิดการติดไฟมันมีความชื้นอยู่
มันมีความชื้นอยู่
เพราะว่าเราต้องการให้มีความชื้นนิดๆนะครับเพราะว่ามันจะได้แทรกเข้าไปในผลปาล์มที่สุกได้ดีขึ้นไอ้นี่เทหมดแล้วครับเขาก็จะกลับไปสู่ step เดิมแล้วเดี๋ยวก็เตรียมที่จะป้อนปาล์มลงละเพื่อนึ่งหม้อต่อไป
วนไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
รอบหนึ่งนี้เรากี่นาทีครับพี่
รอบหนึ่งก็เฉพาะหม้อเนี่ยเก้าสิบนาทีครับ
โอ้ชั่วโมงครึ่ง
ใช่ชั่วโมงครึ่งอันนี้ปาล์มที่นึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะมีตัวไอ้เนี่ยที่น้องเห็นเนี่ยเป็นตัวเขี่ยนะเขาเรียก auto feeder ใช้เขี่ยปาล์มก็ทยอยลงในสายพาน
ยัดเข้าไป
อ่าสายพานนี่ก็ลำเลียงไปขึ้นไปเพื่อจะไปไปหีบแต่นิดนึงก่อนหีบเนี่ยเนื่องจากปาล์มมันมีทั้งทลายและผลปาล์มเราต้องไปแยกก่อนเราต้องเอาผลปาล์มนี่ออกจากทลายก่อนเราจะไปหมุนโดยใช้เครื่องนวดแยกคล้ายๆตะแกรง
ครับ อ่าแยกผลออกจากทลาย
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบน
ได้ครับ
เดี๋ยวไปทางนี้เชิญครับ
ตรงนี้คืออะไรครับพี่
ตรงนี้ก็คือปาล์มที่เรานึ่งเสร็จแล้วมันยังมีทั้งทลายและผลปาล์มอยู่นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเครื่องนวดทำหน้าที่ในการเอาปาล์มเนี่ยเข้าไปแล้วเขาจะหมุนถ้าน้องสังเกตข้างในมันจะมีแผ่นตะแกรงอยู่เห็นไหมครับเป็นช่องๆผลปาล์มที่สุกแล้วก็จะหล่นด้านล่างด้านล่างแล้วก็เอาลำเลียงไปไปเข้าหีบส่วนทลายก็อยู่ด้านบนนะครับทีนี้ส่วนของทลายเราก็เอาไปใช้ประโยชน์นะเราไม่ได้ทิ้งที่โรงเราเนี่ยเป็น
ครับผม ครับ อ๋อ ครับ
zero waste
ทลายที่สวนมากับผลครับมาอยู่ตรงนี้
ใช่ นี่ก็เรียกว่าเป็นทลาย empty bunch นะ หรือภาษาไทยก็เรียกทลายเปล่าแล้ว ตรงนี้ก็ยังมีน้ำมันอยู่เราเอาไปหีบก่อนนะครับ
ครับ ครับพี่
หีบเสร็จแล้วฉีกเป็นเส้นใยไปเข้าโรงไฟฟ้าชีวมวล
ไอเราอ่ะนึกว่าทลายที่ไม่มีลูกเนี่ยไม่อาจจะไม่มีอะไรที่ได้ใช้แล้วปรากฏมีน้ำมันอยู่ในนั้นอยู่
ทีนี้พี่กลับมาที่ผลปาล์มเนาะที่เราแยกแล้ว
แยกไป
เราก็จะเข้าสถานีนี้เขาเรียกว่าสถานีหีบน้ำมัน ในนี้ที่น้องเห็นเป็นถังสีขาวเนี่ยเขาเรียกว่าตัวกวนเขาเรียก digest ผลปาล์มที่มันสุกแล้วเนี่ยมันจะถูกใบมีดอ่ะปั่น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 เหมือนเราปั่นน้ำผลไม้อ่ะหลักการเดียวกันปั่นอย่างเงี้ย
อ๋อ ปั่นแบบให้มันเละเลย
ใช่ปั่นให้เละเพราะเราจะเอาไอ้ตัวเนื้อไปเข้าตัวนี้เขาเรียกว่า
ครับ
screw press เพื่อ press เอาน้ำมันออกมา ส่วนเส้นใยก็จะมีเส้นใยกับตัว nut เนี่ยเราก็ไปแยกนะครับ เส้นใยก็เอาไปเข้า boiler ไปผลิตโรงไฟฟ้าชีวมวลได้อีกไม่ได้ทิ้ง แล้วก็มีเม็ดในเมล็ดในเราก็ไปกระเทาะแล้วก็ได้เป็นเมล็ดในแล้วไปหีบน้ำมันเมล็ดใน
แสดงว่าการหีบเนี่ยมันแยกกันมันจะมีหีบที่เป็นตัวลูกแดงหีบที่เป็นตัว
ใช่ เมล็ดในอ่าแล้วก็หีบที่ทลายใช่
แล้วก็มีหีบทลายมีการหีบทั้งหมดสามแบบ
ถูกต้องครับ จากที่เราเราหีบแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นน้ำมันปาล์มดิบแล้วแต่ว่ามันยังไม่บริสุทธิ์นะน้ำมันก็จะถูกลำเลียงข้างใต้เนี่ยเป็นท่อไปที่ตรงนี้ครับ
อันนี้สีเหมือนน้ำมันมากมีความหนืดเห็นชัดเลยว่ามีความหนืด แล้วก็สีเข้มเลย
ตรงนี้เราต้องทำการเหมือนกรองก่อนเขาเรียกว่า vibration screen นะครับกรองหยาบกรองเอาพวกเห็นไหมครับข้างบนเนี่ยมันจะมีพวกตะกอนพวกเศษอะไรใยเล็กๆเนี่ยออกด้านบนน้ำมันเนี่ยจะลงด้านล่างใยพวกนี้ก็จะลำเลียงผ่านสกรูตัวนี้มันมีน้ำมันอยู่นะเราก็ไปหีบซ้ำอีกส่วนน้ำมันที่ออกด้านล่างเนี่ยน้องเห็นถังสองใบไหมครับตรงเนี้ยน้ำมันเนี่ยเราจะเอาไปตกตะกอนอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ได้น้ำมันที่เป็นน้ำมันใสละเป็นน้ำมันแดงๆนะครับเป็นน้ำมัน crude oil เนี่ยหลังจากนั้นไปผ่านกระบวนการแยกตะกอนละเอียด purifier แล้วก็ไปไล่ความชื้นออก vacuum dryer ก็เป็นน้ำมัน crude palm oil เข้าถังเก็บเพื่อส่งไปกับไปโรง refine ต่อ ที่นี่จะเป็นพลังงานเขาเรียกว่า zero waste นะ by-product อีกตัวหนึ่งที่ลืมไป เวลาเราแยกน้ำมัน purify แล้วเนี่ยเราจะได้เขาเรียกว่าน้ำเสียกับกาก decanter นะเราก็ไม่ทิ้งนะเราเอาผสมกันแล้วก็ไบโอแก๊สรู้จักไหมครับการหมักบ่อไบโอแก๊สคือจริงๆเมื่อก่อนโรงปาล์มเนี่ยน้ำเสียมันจะมีกลิ่นเหม็นมากที่กลิ่นเหม็นเนี่ยมันเกิดจากการย่อยสลายและปล่อยก๊าซขึ้นมาเราก็เลยไปควบคุมมันไปบำบัดมันโดยการเอาไบโอแก๊สนี่คือเอาแบคทีเรียเข้าไปย่อยอ่ะแบคทีเรียเนี่ยเขาก็จะให้แก๊สมีเทนขึ้นมาแก๊สมีเทนเนี่ยเราก็เอาไปใช้ประโยชน์ต่อของเราที่เนี่ยเราได้รางวัล Thailand Energy Award เราทำโครงการกับมหาลัยเชียงใหม่เป็นที่แรกของเมืองไทยเลยผลิตแก๊สสำหรับรถยนต์ เอ็น จี วี ได้ไปบรรจุรถได้เลยอีกนิดนึงพี่เสริมนิดนึงตะกี้พอเราหมักแก๊สชีวภาพแล้วสิ่งที่ได้จากเอาเอาตัวน้ำเสียกาก decanter ไปหมักเนี่ยเราไม่ได้ทิ้งนะมันคือน้ำปุ๋ยที่น้องเห็นสวนสองหมื่นไร่เราก็จะเอาน้ำเนี่ยกลับไปรดต้นปาล์ม
กลับไปอ๋อ
ลดค่าปุ๋ยแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเสียอยู่ในสวนเราทั้งหมดเลย
ยอดเยี่ยม
ครับเอาจากนี้ไปดูอะไรต่อครับพี่
หลังจากนี้น้ำมันเนี่ยครับพอเราได้น้ำมันใส่ถังแล้วก็มีรถของลีลามารับน้ำมันแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูโรงงาน refine ทำน้ำมันให้มันบริสุทธิ์แล้วก็แยกไขน้ำมันอีกโรงหนึ่ง
เอาละครับตรงนี้เรามาถึงจุดที่สองแล้วแต่เห็นบอกว่าที่นี่เป็นโรงงานแห่งแรก
ใช่ครับก็ที่นี่เราก็เป็นโรงงานจุดเกิดของ ซี พี ไอ เลยนะครับทีนี้น้ำมันดิบที่เรามาเมื่อเช้าที่น้องๆไปดูกันนะครับเราก็ถูกลำเลียงผ่านรถมาแล้วก็จ่ายเข้าไปในถังตัวนี้เนี่ยครับตัวนี้ที่น้องเห็นอยู่เนี่ยนะครับถังหนึ่งประมาณ สามพัน ตันพอเก็บไว้ในถังแล้วเราก็จะเตรียมแล้วเราก็จะไปเข้า process เพื่อจะผลิตน้ำมันที่เราเอาไปใช้ทอดกันพี่หลุดไปเรื่องหนึ่งประโยชน์ปาล์มนะถ้าน้องเห็นผลปาล์มสีส้มอมแดงเห็นไหมครับรู้ไหมว่าข้างในเนี่ยมันมีวิตามินอยู่สามตัวเยอะมากเลยให้เดาวิตามินอะไรสีส้ม
ต้องเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำมัน
ๆใช่สีส้มในแครอท
E ครับ
ถูกต้องครับ E เยอะครับอีกตัวหนึ่ง
เบต้าแคโรทีนเหรอครับ
ถูกต้องเลยครับในเบต้าแคโรทีนเนี่ยนะในน้ำมันปาล์มที่หน่วยที่เท่ากันเนี่ยมีมากกว่าในแครอทสิบห้าเท่าวิตามิน เอ แล้วก็มีโอเมก้าสามหกเก้าอันนี้คือคุณประโยชน์ที่อยู่ในน้ำมันปาล์มเพิ่มเติม
แล้วหลังจากนี้ที่อยู่ทางนี้ทำยังไงต่อครับ
หลังจากอยู่ในถังเนี่ยนะครับเราก็จะเตรียมน้ำมันแล้วก็เราจะทีเนี้ยเป็นเกี่ยวกับโรงกลั่นแล้วนะเราจะไม่ค่อยเห็นละมันจะมีระบบปั๊มและลายท่อก็จะมีปั๊มสูบน้ำมันในถังเนี่ยผ่านตามลายท่อแล้วก็เข้ามาในกระบวนการทีนี้จากท่อเนี่ยอันนี้เป็นโรงกลั่นเรานะครับอันนี้เวลาเราจะผลิตน้ำมันให้ลูกค้าเนี่ยเราจะเลือกเครื่องจักรที่ได้มาตรฐานของยุโรปอันนี้ระบบ Ice Condensing นะครับเป็นระบบที่ทันสมัยและผลิตน้ำมันที่ได้คุณภาพเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจากน้ำมันดิบที่เราเห็นเมื่อเช้าเนี่ยมีกระบวนการยังไงทำให้เอาไปใช้ประโยชน์ได้บ้างนะครับเชิญครับ
ครับผมอาบาย
พอเข้ามาในนี้อย่างแรกที่รู้สึกได้เลยคือ มืด
ถอดแว่นดำก่อนพ่อ
อ๋อ
เราเริ่มจากตรงไหนครับพี่ครับ
เดี๋ยวพี่อธิบายก่อนนะครับกระบวนการทำให้น้ำมันบริสุทธิ์หรือ refinery เนี่ยมันมีขั้นตอนสามขั้นตอนหลักๆหนึ่งกำจัดยางสองฟอกสีสามคือกลั่นเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปดูมันดูภายในไม่ได้นะมันเป็นหอกลั่นเป็นกระบวนการกลั่นเดี๋ยวเราไปดูแต่ละชื่อแล้วกันกระบวนการแรกเนี่ยน้ำมันดิบที่เรามาเนี่ยจะเข้ามาในถังนี้เขาเรียกการกำจัดยางซึ่งพืชทุกชนิดจะมีเพราะไอ้ตัวยางหรือกำเหนียวๆเนี่ยถ้าเราไม่เอาออกเวลาเราไปทอดน้ำมันมันจะสีมันจะคล้ำมันจะเนอะหนะน้ำมันปาล์มนะครับถ้าเราไปทอดในครัวเนี่ยไม่มีคราบอะไรเกาะผนังครัวเลยเพราะว่ามันไม่ไม่มีกำรอกำออกหมดเพราะนั้นการทำความสะอาดในครัวจะง่ายมากถ้าเป็นน้ำมันปาล์มไปดูกระบวนการถัดไปเลยครับ
ครับผม ได้ครับอ่ะเราไปดูกัน
ทางนี้ครับเชิญครับตามพี่มาเลยกระบวนการต่อไปเราจะเอาพวกกำพวกยางเหนียวเติมแป้งฟอกสีเข้าไปแป้งฟอกสีให้นึกภาพเหมือนแป้งเป็นผงๆหรือปูนก็ได้แต่นี่ไม่มีอันตรายนะเพราะมันเป็นพวกแร่เบนโทไนท์ที่เขาสกัดมาจากดินภูเขาไฟคุณสมบัติเหมือนน้องเคยกรองตอนวิทยาศาสตร์มอต้นไหมที่เรากรองน้ำให้สะอาด
อืม ครับ
ใส่ถ่านใส่อะไรเข้าไปไอ้ตัวนี้คล้ายๆถ่านมันมีรูพรุนเพราะนั้นมันจะดึงพวกกำพวกสีอะไรที่เราไม่ต้องการเนี่ยซับไปไว้ตัวไว้กับเขาเองให้หมดเลย
จากตรงนี้เนี่ยครับ
ครับ
สีที่ก่อนฟอกคือสีอะไรครับพี่
สีก่อนฟอกเนี่ยน้องจะเห็นผลปาล์มเมื่อเช้านะแล้วก็สีน้ำมันดิบเนี่ยจะออกสีส้มเข้มเลยพอฟอกเสร็จแล้วสีจะใสขึ้นปาล์มเป็นน้ำมันที่ทนความร้อน
จุดเดือดมันค่อนข้างสูง
ถูกต้องเลยครับฟอกแล้วสีน้ำมันจากแดงแดงสดๆมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลยครับ
อ่า โอเคครับ
ตรงนี้ก็เป็นเครื่องจักรที่เขาเรียกว่าการกรองแป้งเขาเรียก Alma filter เป็นศัพท์เฉพาะน้ำมันจะผ่านการหม้อกรองนี่เสร็จแล้วนะครับเพื่อเอาแป้งออกน้ำมันที่น้องเห็นก็จะ
ใสแบบนี้เลย
ใช่
แล้วในฟิลเตอร์ตัวนี้เราใส่อะไรบ้างครับที่เป็นฟิลเตอร์ของมัน
ไม่ต้องใส่อะไรเลยครับก็เอาแป้งเข้ามาแล้วก็อ่านเข้าไปแล้วมันก็ผ่านเหมือนน้องกรองน้ำ
พี่หมูครับพี่หมูตรงนี้มีกล้องอยู่นี่ฮะ
ครับผม ใช่ครับเพราะว่า
อันนี้ใครเขาดูตรงไหนฮะ
plant นี้เราจะใช้คน operate น้อยมากเพราะนั้นน้องเนี่ยก็จะอยู่ในห้อง control ดูว่าแป้งน้ำมันเนี่ยต้องการสีต่ำนะโดสแป้งเท่าไหร่เนี่ยแล้วน้ำมันที่กรองมาแล้วสีเป็นยังไงเขาจะดูผ่านกล้องเลยแล้วก็ไปปรับคอมพิวเตอร์โปรแกรมโดสเอาหลังจากนี้เราจะไปเข้ากลั่นแล้วครับ
ต้องกลั่นอีกเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหผ่านความร้อนมาตั้งประมาณผมเห็นประมาณห้าถังแล้วนะ
ใช่ครับทีนี้ของจริงคืออยู่ในหอกลั่นครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นปะ
ได้ครับเชิญครับตรงนี้ก็เรียกว่าหอกลั่นน้ำมันน้ำมันที่เราผ่านการฟอกสีมาแล้วใสๆเนี่ยแต่ว่าตัวกรดไขมันอิสระยังไม่ได้เอาออกเราก็ไปไปกลั่นโดยน้ำมันเนี่ยจะไปขึ้นชั้นบนเลยในหอกลั่นเนี่ยเราจะควบคุมอุณหภูมิที่สองร้อยห้าสิบห้าองศาที่สภาวะใกล้เคียงศูนย์มากที่สุญญากาศประมาณห้าไม่เกินห้ามิลลิบาร์ถ้าน้องไปอยู่ในหอกลั่นนี่ลอยได้เลยคล้ายๆสุญญากาศเลย
ได้ครับ อ๋อมันมาจากหมายความว่าไอ้หอเนี้ยมันสูงแปดชั้นแต่ว่าในแต่ละชั้นที่อุณหภูมิมันจะออกมันจะมีจุดออกของมัน
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับไอตัวนี้มันก็ระเหยออกแต่น้ำมันเรายังอยู่
อ๋อ มันเป็นไอออกไป
ใช่เป็นไอออกไป
ซึ่งมันจะมีทางออกข้างๆให้มัน
ใช่ทางออกข้างแล้วมันก็รวมมาแล้วทำไมเขาเรียกว่าระบบ
อ๋อ
ice condensing ice condensing คือการทำสุญญากาศโดยใช้น้ำแข็งในการดึงถ้าเป็นเทคโนโลยีเก่าๆใช้ steam ใช้ความร้อนแต่นี่เราใช้น้ำแข็งในการดึง vacuum ออก
ดึงยังไงครับ
ก็คือเวลาไอของ พี เอฟ เอ ดี นะครับกว่าความชื้นเนี่ยปลายทางเนี่ยเราจะมีปั๊ม vacuum ปั๊ม vacuum คือตัวดูดอากาศพ อดูดพวกนี้ออกไปปั๊บมันก็จะ พี เอฟ ดี เนี่ยมันจะผ่านหอ พี เอฟ ดี ก็คือใช้น้ำมัน พี เอฟ ดี ที่เป็นของเหลว scrub ออกก่อน scrub scrub เป็นกรดไขมันลงมา ส่วนที่เป็นความชื้นกับอากาศเนี่ยลอยไปติดตัวชุด ice condensing ซึ่งข้างในจะมีแอมโมเนียวิ่งอยู่ มันก็จะเกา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 ะ
แล้วก็ condense
อ่าใช่พอเกาะเสร็จแล้วเราก็เอาความร้อนนี่ไปละลายเป็นน้ำแข็งหลุดมาอย่างนี้ ตัวนี้คือความชื้นที่อยู่ในตัวที่เราทำไว้ครับ ส่วนน้ำมันก็ถึงฐานล่างก็จะเป็นน้ำมันที่ใสเป็นน้ำมันที่เขาเรียกว่าน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์ถ้าน้องเคยไปโรงงานบะหมี่สำเร็จรูปเขาเรียกน้ำมันปาล์มข้นข้น เอาไปทอดเส้นน้ำมันปาล์มอะถ้าเรายังไม่ได้แยกไขออกอยู่ที่อุณหภูมิห้องอะนะเขาจะเป็นแบบข้นๆแต่เมื่อไหร่ที่ให้ความร้อนเขาก็จะละลายเป็นสีใสเรามองไม่ออกทีนี้น้ำมันจากตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์หรือน้ำมันข้นเอาไปใช้อะไรได้บ้างก็เหมือนที่พี่กล่าวข้างต้นก็คือถ้าเป็นด้านอาหารเนี่ยบะหมี่สำเร็จรูปพวก snack ทั้งหลายเนยเทียมมาการีนนมข้นหวานแม้กระทั่งไอศครีมก็ใช้น้ำมันตัวนี้เป็นส่วนประกอบในการทำนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปดู process ต่อไปก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันยังไม่ใช่เป็นน้ำมันที่เราบรรจุขวดนะจากของกลั่นเนี่ยเป็นน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์น้ำมันข้นอยู่เราจะต้องไปทำให้มันใส
โอ้โห
อ่าต้องไปทำให้มันใสก่อน
ไอตรงเมื่อกี้ก็ใสกิ้งแล้วนะพี่
ทำให้มันใสจากที่ไว้ที่อุณหภูมิห้องมันข้นๆจะทำยังไงให้อุณหภูมิห้องแล้วมันไม่ข้นอ่า
อ่าไม่เป็นไขไม่เป็นไข
ใช่ไม่ไปไข
นะครับแล้วก็ แล้วก็มีความเหลวเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่า
ใช่ครับ
อ่า
ก็คือหลักการง่ายๆเอาไอ้ไขมันออกเดี๋ยวเราไปดูกัน
ตะกี้เป็นน้ำมันปาล์มแบบข้นแล้วพี่แล้วไงต่อครับ
จากน้ำมันปาล์มที่ข้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้มันเกิดการเป็นน้ำมันใสเกิดขึ้นนะโดยกระบวนการนี้เขาเรียกว่ากระบวนการแยกไขน้ำมันมันมีหลักการแบบง่ายๆเลยก็คือเอาน้ำมันปาล์มข้นเนี่ยมาอุ่นละลายให้ใสแล้วเราก็ไปส่งเข้าถังตกผลึกนะขั้นตอนอย่างนี้เราก็จะเอาน้ำมันมากรอง
แสดงว่าระหว่างกวนและลดอุณหภูมิเนี่ยตัวไขไม่ได้ลอยขึ้นไปข้างบนแต่มันก็ผสมอยู่ในนี้แหละ
ไม่ครับ ถูกต้องครับ
แต่เพียงว่ามันจะกลายเป็นเม็ดไขมันที่ลอยลอยลอยปนอยู่แล้วเราค่อยไปกรองออก
ใช่ครับ ใช่มันจะปนมันจะปนอยู่ในกับน้ำมันเลย
อ๋อ
โอ
ครับ
นี่นี่นี่เขามาให้ดูด้วย
เคครับ
อ่า
อ๋อคืออยากให้เป็นตะกอนแบบนี้
ใช่ก็คือน้ำมัน
อืม
อาร์ พี โอ ตะกี้พอเราไปตกผลึกเนี่ยน้องเห็นไหมว่ามันจะมีไข่เม็ดเล็กๆเล็กๆอ่าเหมือนตะกอนอ่ะมันเหมือนน้ำนมข้นอ่ะเหมือนไอศครีมอ่ะ
เป็นตะกอนอืม
น้ำราเมง
ใช่
ซุปราเมง
ทงคตสึอ่า
ครับ ใช่อย่างนั้นเลยอ่าเนี่ย
จับหน่อยนะฮะ อ๋อเย็นนิดๆนะ
เปิดดูได้เปิดดูได้เปิดดูได้
เย็นกว่าอุณหภูมิปกตินิด
ใช่พี่ขออนุญาตนะน้องเอามือจับได้มันจะสักสักมือ
ๆเอ่อมัน
จะสักสักมือ
ทงคตสึทงคตสึ
ใจมันใจบ่ดีเด้อ
จะไม่มีกลิ่นแล้วหลังจากนี้ตกผลึกเรียบร้อยแล้วก็เข้าตัวนี้เลยครับเครื่องกรองน้ำมัน
เวลาใส่น้ำมันเนี่ยมันต้องผ่านทุกชั้นนี้ไปเลยเหรอครับพี่
ใช่ครับผ่านไปเลยใช้แรงดันไอ้ผ้ากรองสีขาวๆเห็นไหมครับแล้วมีมีรูอยู่น้ำมันมันจะเข้าแล้วก็มันผ่านผ้ากรองเนี่ยไอ้ไข่มันก็อยู่อยู่ตรงกลาง
ครับผม จริงๆกันนี่เหมือนแบบออสโมซิสแต่แบบหลายๆชั้นอะไรอย่างงี้ไหมพี่
ใช่ใช่แต่ว่ามันต้องใช้แรงดันในการอัดเข้าไปประมาณสองสองร้อยถึงสามร้อยบาร์
อ่า
อัดกันไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
สองร้อยสามร้อยบาร์เลยเหรอพี่
ใช่ครับ
บาร์หนึ่งเท่าไหร่ครับ
บาร์หนึ่งก็เท่าที่เราอยู่ตอนเนี้ย
ใช่
หนึ่งบาร์
ก็คือหนึ่งแบงบาร์
โอเค พี่น้องเอ๋ยก็จนค่ำจนมืด <laughs> ตอนนี้ก็ถือว่าตะเว้นก็ถือว่ามืดแล้วพี่น้องเอ๋ย ลับฟ้าแล้วตะเว้นก็ได้อาจังใดก็สำหรับคลิปนี้เบิ่งบ่ทันจบซ้ำพี่น้องมินตาอยากกินข้าวแล้วก็สิพา อ่าลูกไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนบัดนี้นะพี่น้องเอ้ยจังใดก็ อ่าเห็นขบวนการเพิ่นผลิต เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะโรงงานก็บักใหญ่พี่น้องเอ้ยยิ่งใหญ่อลังการอะลีก็ถือว่าแต่ละขบวนการเพิ่นเฮ็ดนี่มีความยุ่งยากหลายพี่น้องอ่าถ้าว่าบ่แม่นนะนะผู้ที่มีความชำนาญเนาะอ่าควบคุมโรงงานหั้นนะพี่น้องเพราะว่าโรงงานนี่ก็เป็นโรงงานบักใหญ่ๆเนาะเกิดมาพี่น้องมินตาก็หาก็เคยเห็นอะไรได้พี่น้องเอ้ยอ่าจึงใดก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นครั้งแรกหรือว่าครั้งทำอิฐที่ได้เข้าเบิ่งแล้วก็ได้เห็นได้ชมอ่าโรงงานผลิตน้ำมันปาล์มพี่น้องเอ้ยจึงใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณจากช่องอานะ เสือร้องไห้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้เข้าไปทัศนะแล้วก็เข้าไปอนาภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งเนาะจึงใดก็ต้องขออนุญาตหลายๆวันนี้นะพี่น้องเอ้ยอาจึงใดก็สำหรับคลิปนี้มาฮอดนี่แม่น้องมิตาก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจใน เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมมาได้บ่สมมาพาควรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องไว้พบกันอีกคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี